ดูความซ่า ออกมานี่กลายเป็นว่านางนี่ไปไล่ชาวบ้านเขานะเนี่ย ดูนะเดี๋ยว เมื่อกี้ที่ไปวิ่งไล่เบนนี่ แต่โดนพี่ก็จัดออกมาแน่ปลาทู แรกว่าจะปล่อยแป๊บเดียวนี่กลายเป็นว่าดูนางคึกมากฮะ ทำพี่ๆคึกครื้นคึกครื้น ดูตัวเล็งเล็งครับเล็ง เอาละตกเป็นเป้าละตกเป็นเป้าละ ไหนดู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 ครับ เมื่อกี้เนี่ยโก่งตัวโก่งก้นใส่พี่นี่ไปไล่พี่เขาอีกดูไปไล่พี่เขาอีกเป็นไงล่ะ พี่ก็นอนอยู่ก็ไปกระโดดไล่เขานี่ดูท่าครับดูท่า โอ้โห เกินคาดนะไม่เชื่อน้องจะปรับตัวกับพี่ได้เร็วขนาดนี้ แต่ดีดีครับ แต่ว่ายังไงก็ยังเหมือนเดิมนะครับขอสัก อาทิตย์2อาทิตย์ครับคงจะยังไม่ปล่อยเขาตลอดนะฮะอาจจะต้องเฝ้าเขาก่อน แล้วถ้า2อาทิตย์น้องยังไม่ได้บ้านนี่ก็ถ้าดูปรับตัวกับตัวอื่นได้ดีก็จะปล่อยน้องนานขึ้นนะครับ พี่ๆตัวอื่นนี่ไม่น่ามีปัญหาแล้วฮะ สมาชิกใหม่บ้าน CuestHouse นะครับน้องปลาทูครับ โอ้โหดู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  เอาละเอาละเดี๋ยวพี่วิ่งมาแล้วพี่วิ่งมาแล้ว ดูนะไปกระโดดใส่พี่เขา เสียงบูเวฟร้องเรียกแล้วนะครับ